สวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนครับวันนี้พาทุกท่านเข้ามาชมที่ดินอีกหนึ่งแปลงครับที่ต้องการที่จะนําเสนอขายครับพื้นที่ตําบลหัวว่าอําเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรีติดถนนทางหลวงชนบทเส้นเรียบกําแพงบริษัทฮอนดา้ารจชนะปราจีนบุรีครับแนวเขตของเราเริ่มตั้งแต่นี่เลยครับธงเหลืองตัดขึ้นไปตามทางสาธารณประโยชน์นะฮะทางหลวงชนบทครับเส้นนี้หน้ากว้างประมาณ150เมตร เดี๋ยวทลายดูรูปแปลงครับนี่รูปแปลงเป็นลักษณะตามไฮไลท์สีเหลืองเลยครับเนี่ยทลายยืนอยุดจุดนี้ครับตอนนี้แล้วก็หน้ากว้างนะครับประมาณร้อยห้าสิเมตรนี่ยมีหลายขายัดเหมือนกันครับแปลงนี้เป็นสองชนดรวมกันครับนี่แปลงแรกแล้วก็แปลงที่สองครับ รวมกันแล้วเนื้อที่45ไร่นฉนดคูดแดงนอสอสี่จอหมดเลยครับเราขายราคาได้ละหนึ่งล้านนะครับตามใหไ้ไท้สีเหลืองเลยครับทั้งแถบที่จะหันหน้าไปทางที่ตะวันออกคือด้านนี้ครับพื้นที่ที่เรามองเห็นตรงนี้ครับขาขาวตรงนี้ก็คือพื้นที่บริษัททอนด้านี่คมอุตสาหกรรมรถชนะปาจีนบุรีครับ จะมีรถรับส่งพนักงานครับวิ่งผ่านจุดนี้นะฮะจากจุดนี้ไปหน้านิคมอุตสาหกรรมรถนชนปราจีนบุรีครับระยะทางประมาณ4.5กิโลเมตรแต่ถ้าเราเดินทางเข้าประตูบีนะท้ายนิคมอุตสาหกรรมระยะทางประมาณ2.5กิโลเมตรเท่านั้นครับเนีครับในวเ,เขตของบริษัท Honda a u t o m o b i l ิเนี่ยเรามองเห็นตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้ตามผังเมืองครับก็คือเป็นโซนสีม่วงครับสามารถที่จะก่อสร้างโรงงานโกดังนบ้านจัดสรรได้เลยครับราคาไร่ละ1ล้านครับ45่ส้ไร่การเดินทางเข้าออกสะดวกครับ จากถนน3.4 4เข้ามาประมาณ4กิโลเมตรนะแล้วก็ถนนเส้นนี้ครับสามารถที่จะลัดออกไปอำเภอสีมหาโพธิอำเภอสีมโหสดได้ครับแล้วก็จากตรงนี้จะอยู่ใกล้สวนสัตว์ซาฟารีเวอร์ครับจากตรงนี้ไปประมาณ7.5กิโลเมตรเท่านั้นจากตรงนี้ไปแยกเขาหินซ้อนครับ ถนน3ามตัดกับถนน3.59จากตัวนี้ออกไปประมาณ8กิโลเมตรครับจากตรงนี้ไปนิคมอุตสาหกรรม304ปาจินบุรีระยะทางประมาณ19กิโลเมตร สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาพื้นที่สีม่วงครับที่สามารถสร้างโรงงานสร้างโกดังได้แปลงนี้เหมาะเลยราคาไร่ละหนึ่งล้านบาทเท่านั้นครับแน่ครับแนวเขตมาจนถึงนี่ครับแนวธงเหลืองตรงนี้พื้นที่จะห่างไฟสามเฟสประมาณหนึ่งกิโลเมตรครับนี้ะ แนวเขตมาจนถึงนี่ครับประมาณ150เมตรแล้วก็ตัดขึ้นไปตามทิวยูคานะทิวยูคาตัวนี้ก็จะเป็นแนวแบ่งเขตระหว่างแปลง45ไร่ การเดินทางนะครับถ้าท่านเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครทาราเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์คลังสิตครับระยะทางประมาณ138กิโลเมตรครับจากตรงนี้ไปสนามบินสุวรรณภูมิระยะทางประมาณ105กิเมและก็จากตรงนี้ไปเที่ยวทะเลบางแสนครับระยะทางประมาณ119กิโลเมตร จากตัวนี้ไปท่าเรือแหลมฉบังครับระยะทางประมาณ133กิโลเมตรครับสำหรับท่านที่กำลังมองหากับพื้นที่ก่อสร้างโรงงานแปลงนี้เหมาะเลยอยู่ใกล้นิคมสากรรมฮอนด้าปราจีนบุรีจากตรงนี้ไปท่าเรือแหลมฉบังครับระยะทางประมาณ130กิโลเมตร ลองแวะมาชมได้ครับแปลงนี้45ไร่นะที่ต้องปรับระด,ดับขึ้นให้เสมอถนนเพียงประมาณ7-80เซนเท่านั้นครับตรงนี้ครับวันนี้ทัราพาทุกท่านเข้าชมที่ดินที่ต้องการที่จะนำเสนอขายครับเป็นพื้นที่ตามผังเมืองสีม่วงโซนสีม่วงครับสามารถที่จะก่อสร้างโรงงานสร้างโกดัง สร้างบ้านโครงการจัดสรรได้ครับตรงนี้พื้นที่ตำบลหัวว่าอำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรีทาราพาทุกท่านเข้าชมไว้เพียงเท่านี้ครับสนใจติดต่อทาราสังหาปราจีนเข้ามาครับที่เบอร์โทรศัพท์0 8 6 0 1 8 8 8 5 6ครับ0 8 6 0 1 8 8 8 5 6 0 8 6 0 1 8 8 8 5 6ครับทาราสังหาปราจีนดนีที่จะพาทุกท่านเข้าชมพื้นที่จริงแต่งจริงตรงนี้ ราคา1ล้านบาทต่อไร่ราคายัางต่อรองได้ครับทลาสังหาปาจินกลับขอพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องทลาสังหาปะจินเลยมาครับทลากลับขอพระคุณอย่างสูงฝากกดแชร์กดไลค์กดซับสไครต์ให้กับช่องทลาสังหาปาจินด้วยครับวันนี้ทลาสังหาปาจินขออวยพรให้ทุกท่านครับมีสุขภาพภพาราไมยแข็งแรงตลอดการครับไม่จนไม่เจ็บไม่เจ็บไม่จนคิดหวังสิ่งใดขอยสมปรานาทุกสิ่งอย่างครับ หน้าที่การงานธุรกิจกิจการของท่านจะเดินเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องลูกค้ามาสนับสนุนมาอุดหนุนกิจการของท่านอย่างล้นหลามครับร่ำรวยเงินทองเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านโชคดีมีชัยทุกท่านครับวันนี้ทาราสังหาปาจีนกราบขอบพระคุณครับ